สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำทีมในการลงหอคอยเกียรติยศของซีซั่นนี้นะครับซึ่งเป็นทีมที่ผมใช้มาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับทุกคนก็ใช้ตั้งแต่ด่านที่ 1 จนผ่านครบ 15 ด่านเลยเนาะพอมาซีซั่นนี้ลองใช้ทีมเดิมเนี่ยมันก็ยัง work อยู่นะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองนำไปใช้กันดูนะปัจจุบันนี้ผมก็เล่นไปจนถึงด่าน 9 แล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยปลดล็อกจนถึงด่านที่ 12 เนาะก็เดี๋ยวจะลองใช้ทีมนี้ให้ดูนะครับว่ามันสามารถผ่านถึงด่านที่ 12 ได้แล้วก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ยาวๆจนถึงด่านที่ 15 เลยนะครับผมแต่ว่าในการ auto เนี่ยอาจจะไม่ชัวร์นะครับทุกคนคือซีซั่นที่แล้วเนี่ยผม auto ผ่านทุกด่านเลยนะแทบจะไม่ได้เล่นเองเลยนะครับรอบเดียวผ่านทุกด่านเลยแต่ว่าของซีซั่นนี้เนี่ยมันมีบางด่านนะครับที่ auto ไม่ผ่านนะครับทุกคนเพราะว่าจูเลียสเนี่ยมันดันไป stun ใส่ลาเดสอะไรแบบเนี้ยแล้วก็โจมตีใส่แต่ลาเดสนะครับมันก็เลย auto ไม่ผ่านในบางครั้งนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเราเล่นมือเองเนี่ยรับรองว่าทีมนี้ยังไงก็ผ่านได้แน่นอนแบบสบายๆนะครับผมซึ่งทีมที่ว่าเนี่ยจะเป็นทีมไหนก็เดี๋ยวมารอติดตามกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ
richmanshop No1 เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมก็ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ถูกเติมง่าย
เติม
เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง richmanshop เท่านั้น
โอเคครับมาดูทีมที่ผมใช้กันเลยดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยก็จะเล่นให้ดูเนาะด่าน 10 11 12 นะครับทุกคนซึ่งทีมที่ผมใช้เนี่ยก็คือทีมนี้นั่นเองนะครับก็จะมีจูเลียสโนเอลโลตัสและก็มาร์ชนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีมาร์ชนะครับในส่วนของตัวแท้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นลาเดสแทนก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเราจะเล่นโลตัสเนี่ยเล่นคู่กับมาร์ชได้น่าจะดีมากกว่านะครับผมแล้วก็ตัว damage ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวใดตัวหนึ่งนะครับอาจจะไม่มีจูเลียสหรือว่าโนเอลอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆก็ใช้ damage ตัวเดียวก็ได้นะอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นตัว heal นะครับก็ใส่มิโมซาเข้ามาหรือว่าใส่เป็นน้องชามี่เข้ามาแทนก็ได้หรือจะใส่เป็นพวกตัว support เนาะอย่างเช่นวิวนะครับเอามา stun นะครับหรือว่าชาร์ลอตเอามาแปะ debuff อะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็นชาร์ลอตคุณครูอะไรแบบนี้ใช้วิลเลียมประมาณนั้นก็ได้นะแต่ว่าทีมพวกนั้นผมไม่เคยลองนะทุกคนก็ไม่มั่นใจว่ามันจะผ่านได้แบบชิวๆหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆก็ลองปรับใช้กันดูเนาะแต่ว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยคือใช้เป็นเซตนี้มาตั้งแต่ด่านแรกตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเลยด้วยนะครับแล้วมันก็ผ่านได้ทุกด่านเลยผมก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนไปใช้ทีมอื่นเลยนั่นเองนะทุกคนโอเคแล้วทีนี้ในการตั้งค่า skill auto นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะปล่อยชิวๆนะผมก็ตั้ง auto เป็นตามนี้นะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับก็มาเริ่มกันที่ด่าน 10 เนาะอันนี้ผมจะลองปล่อย auto ไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะดูสถานการณ์ก่อนนะว่ามันเป็นประมาณไหนนะถ้าเกิดว่ามันไม่น่าจะผ่านได้เร็วนะครับผมก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้เป็นการเล่นมือแทนนะอย่างเช่นถ้าจูเลียสมันโจมตีแต่ลาเดสอะไรเงี้ยมันเสียเวลานะครับทุกคนอันนี้ก็ต้องปิด auto แล้วก็เล่นเองดีกว่าเนาะจะได้ผ่านเร็วๆนะครับแต่ว่ารอบนี้ฝ่าย bot เนี่ยมันมีแค่ โนเอลคนเดียวเนาะที่เป็น damage ถ้าเราสามารถฆ่าโนเอลได้เนี่ยอันนี้คือดีนะครับจูเลียสโจมตีโนเอลแบบนี้คือดีนะถ้าเราสามารถฆ่าโนเอลได้แบบนี้เนี่ยที่เหลือก็ชิลแล้วนะเราสามารถปล่อย auto ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเราก็มีโลตัสคอยลด speed เรื่อยๆเนาะแล้วยิ่งฝ่าย bot เนี่ยไม่มีตัว damage ด้วยนี่คือเล่นสบายมากเลยนะทุกคนโจมตีฝ่ายแล้วก็แรงด้วยเนาะเพราะว่ามันมีการลดการต้านทาน damage อะไรแบบนี้จากของโลตัสกับมาร์ชด้วยนั่นเองนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะปล่อย auto ให้ทุกคนดูเลยนะครับอันนี้เราก็นั่งดูกันไปชิวๆเนาะ โอเคครับผมด่าน 10 ก็ผ่านแล้วนะครับ auto ผ่านชิลมากเลยด่านนี้นะโชคดีที่จูเลียสมันโจมตีโนเอลเนาะปกติแล้วจูเลียสมันจะไม่ค่อยโจมตีตัว damage แต่ทุกคนมันจะไปโจมตีพวกแข็งอย่างมาร์ชลาเดสอะไรประมาณนี้นะแต่เมื่อกี้นี่คือค่อนข้างโชคดีนะก็เลยผ่านได้เร็วเนาะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปต่อกันดีกว่ากับชั้นที่ 11 นะครับทุกคนรอบนี้ก็มี damage 2ตัวเลยนะมีทั้งจูเลียสแล้วก็โนเอลนะครับมาดูกันว่าจูเลียสของเราจะยังฉลาดเหมือนเดิมหรือเปล่านะโอเคสำหรับรอบนี้นะครับปล่อย auto ไปก่อนนะครับผมแล้วก็จูเลียส stun ใส่คาโฮโนะไปนะฮะทุกคนโอเคแต่ว่ายังพอได้อยู่นะเราต้องดูจูเลียสนะครับว่าจูเลียส stun ใส่ใครแล้วก็ใช้ skill ใส่ใครประมาณนั้นนะถ้าเกิดว่าจูเลียสไปโฟกัสที่สายแท้งอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะผมก็จะยกเลิก auto แล้วก็เล่นเองนะครับทุกคน โอเคมาดูจูเลียสนะครับรอบนี้ skill ใส่ตัวไหนเอ่ยไม่เห็นนะ <laughs> เมื่อกี้ไม่รู้ว่าโดนตัวไหนไปนะครับ เมื่อกี้จูเลียสโจมตีใส่ลาเดสนะฮะทุกคนเดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงแล้วกันถ้ายังโจมตีใส่ลาเดสอยู่อีกนะผมก็จะยกเลิก auto นั่นเองเนาะ โอเคครับผมรอบนี้ก็ยังโจมตีใส่ลาเดสเหมือนเดิมนะฉะนั้นกดยกเลิก auto ไปเลยแล้วก็เล่นมือดีกว่านะครับโอเคโลตัสก็โจมตีปกติไปเนาะเพื่อลด speed นะครับโนเอลก็ skill 1ธรรมดาไปก่อนแต่ว่าคาโฮโนะเขาเปิดเกราะมานะครับทุกคนอันนี้น่าจะเล่นยากนิดนึงแล้ว พอมาถึง turn ของจูเลียสนะครับอันนี้ผมก็จะโจมตีใส่โนเอลไปก่อนเนาะลด speed ของโนเอลก่อนนะครับทุกคนโลตัสก็ ulti ไปนะครับเพื่อให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มมากขึ้น 50% นะ ทีนี้นะครับเลือดเหลือไม่เยอะนะโนเอลก็โจมตีธรรมดาไปก่อนนะครับแล้วทีนี้พอทุกตัวใกล้จะตายหมดแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าโจมตีตัวเดียวอาจจะไม่คุ้มนะครับผมก็เลยใช้เป็นผสานของจูเลียสไปนะโจมตีใส่จูเลียสเพื่อให้โนเอลเนี่ยใช้ skill 1เนาะได้โจมตีใส่ตัวละครอื่นๆด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยทุกตัวละครเขาจะตายหมดแล้วนั่นเองนะครับทุกคนโอเคแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับด่านที่ 11 ทีนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปต่อกันในด่านที่ 12 กันเลยนะครับ โอเคพอเริ่มมาเนี่ยก็เหมือนเดิมนะผมจะปล่อย auto ไปก่อนนะครับทุกคนเพื่อดูสถานการณ์เนาะถ้าจูเลียตดูทรงแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมก็จะเล่นเองเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าถ้า auto ไปเนี่ยยังไงก็น่าจะไม่ผ่านนะถ้าจูเลียตเอาแต่โจมตีตัวแท้งอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนซึ่งรอบนี้เนี่ย damage มีแค่คนเดียวก็คือโนเอลเนาะถ้าเราจัดการโนเอลได้เนี่ยยังไงก็จบนะครับทุกคนจบเลยที่เหลือก็จะสบายไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูจูเลียสยังไม่ได้โจมตีเยอะมากเท่าไหร่นะเมื่อกี้ก็ไม่ได้โจมตี damage ไปแล้วโอเคมาทรงนี้นะครับเล่นเองดีกว่านะครับทุกคนจูเลียสเหมือนจะเล็งแต่ลาเดสอย่างเดียวเลยนะจากสถานการณ์เมื่อกี้นะครับฉะนั้นเราเล่นเองดีกว่าแล้วก็พยายามเอาโนเอลให้ตายก่อนเนาะถ้าโนเอลตายเนี่ยก็ปล่อย auto ต่อได้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในหอคอยเกียรติยศชั้นที่ 12 เนาะซึ่งทีมนี้เนี่ยบอกเลยนะครับผมว่าเล่นได้ดีมากๆนะ auto เนี่ยได้แค่บางด่านเนาะของซีซั่นนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนั่นแหละถ้าเราเล่นมือเองเนี่ยยังไงก็แทบจะผ่านได้แบบ 100% เลยนะครับทุกคนเหลืออีก 3 ด่านที่เหลือเนาะ13 14 15 เนี่ยต่อให้มีแลนกิตอะไรแบบนี้คือผมก็คิดว่าน่าจะผ่านได้ชิวๆอยู่ดีนะครับทุกคนแล้วยิ่งมันปลดการ์ดอะไรแบบนี้เป็นดาวสูงๆเนาะ damage ของทีมเรายิ่งแรงนะครับยังไงก็ผ่านได้สบายๆแน่นอนยาวจนถึงชั้นที่ 15 แน่นอนเนาะใช้แค่ทีมนี้ทีมเดียวนะครับตามที่ผมใช้เนี่ยหอคอยเนี่ยก็เป็นอะไรที่ง่ายสบายๆไปเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ